ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนนะครับแลก coin นะครับในแอป dtac ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะว่าทำยังไงนะครับ ก็ช่วยกดติดตามช่องผมให้ด้วยละกันนะครับ ตัวแอปตัวนี้นะก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการแลก coin นะครับ ก็จะดูพวกการเติมเงินนะครับ เงินในเบอร์มือถือของเรานะครับเป็นแอป dtac นะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าแอปตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปตัวนี้นะครับไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับแลก coin เป็นเน็ตฟรีนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่า เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะครับ ตรง เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะครับ ตรง reward ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการแลก coin นะครับ ก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ เยอะแยะนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าแลก coin นะครับ มันเขียนไว้ด้านใต้อยู่นะครับ ก็กดคำว่าแลก coin เข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการแลกเน็ตฟรีนะครับ แล้วก็จะมีการแลกอะไรต่างๆ เยอะแยะนะครับ ถ้าใครมี coin นะครับ coin ก็เอามาจากที่เพื่อนๆสมัครเน็ตอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการโอนย้าย coin นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับแลกค่าโทรนะครับ ค่าเน็ตนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแลกค่าเน็ตเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเน็ตไม่อั้นนะครับ ความเร็วนะครับ1เมกนะครับ นาน 1 ชั่วโมงนะครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าสิทธิพิเศษหมดแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับ ให้เพื่อนเลื่อนหาตัวไหนไปเรื่อยๆเลยนะครับ บางอันก็ไม่เต็มนะครับ บางอันก็ไม่เต็มนะครับ ให้เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปอันล่างๆนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็เต็มเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับ ส่วนมากมีแต่เต็มนะครับ เพราะว่าเขาใช้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโทรฟรีนะครับไป ตรงนี้นะครับ เต็มเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เต็มนะครับ ส่วนมากมีแต่เต็มนะครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับยังเหลืออยู่นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ1กิกนะครับ6ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนใช้ตัว coin ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใช้ 300 coin นะครับ เพื่อนๆก็กดรับสิทธิ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ1กิกนาน 6 ชั่วโมงนะครับ กดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดสมัครแพ็กเกจนะครับสำเร็จแล้วนะครับ ก็กด กลับสู่หน้าหลักนะครับ นี่นะครับให้เพื่อนกดเข้าไปตรงข้อความมันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ โปรเน็ตนะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ ได้1กิกนะครับ นาน 6 ชั่วโมงนะครับ หมดอายุแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถทำได้จริงนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาแลกดูนะครับ เผื่อใครไม่มีเน็ตเล่นนะครับ แล้วก็ใครมี coin เยอะๆนะครับ ก็สามารถนำมาแลกตัวนี้ได้เลยนะครับ การแลกนะครับก็จะมีเยอะแยะนะครับ พวกของกินนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษก็จะมีเหมือนกันนะครับ ร้านอาหารของต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกส่วนลดนะครับ ส่วนลดซื้อของประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกมนำโชคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของแอปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ